สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย โดยคุณครูเบนและก็คุณ KruKae ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องคำที่มีตัวการันต์ค่ะ คำที่มีตัวการันต์หมายถึงคำที่มีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้อยู่ข้างบนนะคะ เช่นคำว่าพระสงฆ์ ตัวการันต์ก็คือตัวคอระฆังนั่นเองค่ะนักเรียน คำว่านักปราชญ์ ตัวการันต์ก็คือยอหญิงนะคะ คำว่าประดิษฐ์ ตัวการันต์ก็คือถอฐานนะคะ ซึ่งจะมีไม้ทัณฑฆาตอยู่ข้างบน เรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ ไม่ใช่ตัวการันต์ค่ะ ส่วนที่มาของตัวการันต์นะคะก็คือคำที่มีตัวการันต์เนี่ยมักจะปรากฏในคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษาต่างประเทศเป็นสัดส่วนใหญ่เลย เช่น ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต แล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นต้นนะคะ ต่อมาเรามาดูลักษณะกันค่ะ มีทั้งหมด 4 ลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะที่ 1 ก็คือคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียว เช่นคำว่าฤทธิ์คำว่ารื่นรม แล้วก็ลักษณะที่2นะคะ ก็คือคำที่มีตัวการันต์มากกว่า 1 ตัว เช่น ดวงจันทร์ เห็นไหมคะ ดวงจันทร์ก็จะมีทรอแล้วก็ไม้ทัณฑฆาตอยู่ข้างบนนะคะ เช่นคำว่าวิทยาศาสตร์ ประเภทที่ 3 ค่ะ คือคำที่มีตัวการันต์ตัวมากกว่ากลางคำนะคะ เช่นคำว่ากอล์ฟ คำว่าช็อก แล้วก็คำว่าเดนมาร์กค่ะ ลักษณะสุดท้ายนะคะ ลักษณะที่ 4 คือคำที่มีตัวการันต์ร่วมกับสระ เช่นคำว่าสืบพันธุ์ จะเห็นได้ว่า ตัวทอทงนะคะ ซึ่งเป็นตัวการันต์และมีไม้ทัณฑฆาตอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีสระอุซึ่งจะรวมกับสระอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ คำว่าต้นโพ แล้วก็คำว่าฤทธิ์ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของคำที่มีตัวการันต์กันบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวกอไก่ อย่างเช่นคำว่าโจทย์ คำว่าแท้งน้ำ แล้วก็คำว่าบัลลังก์ค่ะ คำว่าแบงก์ ตัวต่อไปค่ะ ตัวขอไข่ เช่นคำว่าทุกข์ คำว่าซิก คำว่าปาติโมกข์ ตัวต่อไปก็คือตัวดอเด็กนะคะ เช่นคำว่า ปอน คำว่าฮอลแลนด์ แล้วก็คำว่าแฮนด์บอลค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ดอเด็กสระอิ แล้วก็ทันทคาตค่ะ เช่นคำว่าเกียรติศักดิ์ คำว่าศักดิ์ศรี แล้วก็คำว่าสามิภักดิ์ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือตอเต่าแล้วก็ไม้ทันทคาตนะคะ นิมนต์ หิมพานต์ การันค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวตอเต่าสระอิ แล้วก็ทันทคาตค่ะ เช่นคำว่ารามเกียรติ์นะคะ มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ถอถุงทันทคาต เช่นคำว่าโบสถ์ คำว่าพระหัตถ์ แล้วก็คำว่ามัธยัสถ์ค่ะ ตัวต่อมาก็คือ ทอรอทันทคาต เช่นคำว่ารัตนโกสินทร์ คำว่าภูมินทร์ และก็คำว่าปรเมนนะคะ ต่อมาค่ะ ทอทหารทันทคาตนะคะ มีคำว่าคุณศัพท์ แล้วก็คำว่าโทรศัพท์ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทอธงทันทคาต เช่นคำว่าบทประพันธ์ คำว่ากลยุทธ์ แล้วก็คำว่าประชาสัมพันธ์ค่ะ คำที่มีตัวการันที่ครูยกมาทั้งหมดนะคะ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างบางคำเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวอย่างของคำอีกมากมายหลายคำเลยค่ะ ก็จะอยู่ในใบงานของนักเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อจากนักเรียนดูคลิปจบแล้วเนี่ย ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำใบงานให้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ถูกโดยการอาจจะดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็หยิบใบความรู้ขึ้นมาดูประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าในใบความรู้เนี่ยจะมีคำมากมายหลายคำเลยนะคะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยคุณครูยกมา